เราจะต้องฝึกในการมองเห็นฮิกมะห์มองเห็นความเป็นรอห์มะห์ที่อยู่ในทุกๆสถานการณ์ที่อัลลอฮ์ให้ในกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ดำรัสว่าถ้าใครที่บ่นต่อการทดสอบอัลลอฮ์เนี่ยจะกริ้วเขานะครับแตกต่างจากคนที่เขาอดทนแล้วไม่บ่นนะโอ้อัลลอฮ์จะตอบแทนให้อัลลอฮ์จะอภัยให้สิ่งที่อัลลอฮ์จะตอบแทนเนี่ยมากมายมหาศาลเลยคุณผู้ชมอัลลอฮ์จะให้ทางออกจากทางที่ท่านไม่ได้คาดคิดเอาไว้นี่คือผลตอบแทนของคนที่รู้จักในการมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่อัลลอฮ์ให้แม้ว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันจะทำให้ผมท่านน้ำตาร่วงอาบแก้มก็ตามเราก็ยังคงต้องฝึกฝนในการที่จะรู้ว่ามองสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างขอบคุณอัลลอฮ์เพราะศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ให้ท่านอดทนแบบท่านเก็บกดนะอิสลามไม่ได้บอกว่าอยากจะร้องไห้อั้นไว้อั้นไว้ต้องอดทนต้องอดทนไม่ใช่อัลลอฮ์เนี่ยสอนให้เราเข้าใจคำว่ากอดอกอดัดถึงเป็นรุกลของอีหม่านหนึ่งอย่างในนั้นไงก่อนที่จะเป็นมุสลิมเราต้องรู้จักคำว่าอะไรกอดอกอดัดคือการรู้จักถึงการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูตะอาลาสิ่งที่เกิดอัลลอฮ์อนุมัติให้เกิดเกิดเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้สะสมผลบุญไม่ให้เรามาบ่นไม่ให้เรามาด่ากับเหตุการณ์สถานการณ์มันเกิดขึ้นเราโดนคนเดียวเหรอครับไม่ใช่พี่น้องโควิดเป็นกันทั่วโลกวันนี้สถานการณ์ในประเทศไทยตายเฉลี่ยวันละ30ติดเพิ่มตอนนี้ 3,000 สิ่งที่เราต้องคิดไม่ใช่บอกโอ้ทำไมรัฐบาลมันแย่โอ้ทำไมฝ่ายค้านมันแย่หรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราต้องคิดคืออัลฮัมดุลิลละห์เราไม่เป็นเหมือนอินเดียตายวันหนึ่ง 2,000 ติดวันละเป็นแสนลอยแม่น้ำคงคาคุณผู้ชมศพลอยเกลื่อนอย่างแบบโหผมเห็นแล้วผมเศร้าเศร้าเสียใจมากดูอย่างพี่น้องชาวปาเลสไตน์วันนี้ถูกไซออนิสต์เนี่ยนะครับกำลังละหมาดกันในมัสยิดโดนพวกเนี่ยเข้าไปยิงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคุณผู้ชมผมถามว่าวันนี้ผมและท่านที่ว่าโอ้โหเราถูกทดสอบหนักๆเนี่ยบ้านเราถูกระเบิดลงอย่างนั้นไหมอ่ะภาพแบบนี้มันยังเกิดอยู่ทุกวันน่ะแล้วเราจะไม่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์กับสิ่งที่เราเป็นอยู่อย่างนี้เหรออย่ารอให้อัลลอฮ์เนี่ยจะทรงต้องทดสอบเราให้หนักจนเราทรุดไปกว่านี้เลยต้องขอบคุณอัลลอฮ์ตั้งแต่วันนี้มองเห็นทุกสิ่งอย่างด้วยความรู้สึกขอบคุณและกตัญญูถ้าใครก็ตามเนี่ยขอบคุณและกตัญญูเนี่ยแล้วท่านขอดูอาจากอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ไม่เคยไม่รับเลยอ่ะผมเองเนี่ยได้พิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้ววันที่ผมล้มเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าผมเหลือเงินอยู่ในบ้านเนี่ยมีอยู่ 200-300 บาทเองนะแต่ผมไม่เคยคิดว่าทำไมเหลือแค่ 200-300 ตอนที่ผมล้มละลายอะนะผมว่าอัลฮัมดุลิลละห์ยังมีตั้ง 200-300 บาทนะไม่เคยนอนร้องไห้เพราะผมเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์ให้เรามีได้อัลลอฮ์ให้เราหมดได้เดี๋ยวเราก็กลับมามีได้อัลลอฮ์ให้ได้เสมอขึ้นอยู่กับว่าหัวใจของเราเนี่ยจะเอาภัยพิบัติที่เราโดนเนี่ยจะเอามาเป็นบทเรียนและทบทวนตัวเองหรือเปล่าต้องมีบางอย่างที่เราผิดพลาดอัลลอฮ์ถึงทดสอบเราถึงสอนเราขนาดนี้พอเรารู้ที่มาของความผิดพลาดของเราเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็พัฒนาตัวเอง